อาหารทะเลทุกชนิดงดหมดเลย
เป็นการออกกำลังกายโอ้
อ้าว
แสดงว่าผิดสำแดง
แม่นครับ ผิดกระบุญ
ผิดกับบุญผิดกับบุญ
ผลไม้เนี่ยเช่นทุเรียนอย่างเงี้ยแอปเปิ้ลอย่างเงี้ย
อืม อืม
โอ้
อืม
ไม่ต้อง
อืม
กินไม่ได้นะ
มัน
เออ
มันมัน
แล้วก็พวกปลา
มัน
แม่นมันผิด
ที่ เนี่ยก็กินไม่ได้สักอย่างเลย
โอ
อืม
้
เอาคุณหมอครับคือห้ามหลายแนวเถอะผมสิได้กินยังครับ
อืม
ผมไม่รู้ก็ยังน้อคุณหมออืมมันยังน้อเนี่ย
อืม ครับ
คือจิใจตึมๆๆเนาะ
อืมแม่น
เพราะว่า ผมมาเป็นโรคอย่างมาสิใครคาล่ำหลายแนวแท
เอ้อ คือห้ามหลายแนวแท้
สาวรถแห่ร้องเพลงสาวแหล่บรรดามายับเข้ามาเมียเช่าสวยขยี้ใจ ห้อยใจบังไฟแสนตัวแฟนว่าจังใด ชนน้องล่องใต้ ห้อยกอดผู้ยอดรวยเหลี่ยมหูดสิบยายแหลมเบาเพลงเพียงแพ้เอินอายแน่เด้อยามเธอมีแหงงานแต่งคนจนหักลาที่ผาแต้มไอายมาส่งทางแนมเอาเปล่าเท่านี้ก็พอเด้อเดียงดางแกบางนางไอของอายเธอทำลายตัวอายจนใจสิเพ เจ็บตรงนี้แสดงอาการนี้บ่มุมเด บอกแล้วว่าอย่าเกเรเด้อหัวใจนิสัยบ่ดีถึงใหญ่ถึงยาวพอได้เปล่าผาแดงของน้องหากเลยประคองเฮาสองคนพอกระเทินจังหวะนี้กลัวคืนสิทธิ์ก็เป็นส่วนเกินสั่งบ่สมน้องหักเพลินกลัวอายเมิน สถานะหมอลำ ถึงใหญ่ถึงยาวพอได้เป่าผาแห่งของน้องหากเลยประคองเฮาสองคนพอกระเทินจังหวะนี้กลัวคืนสิทธิ์กลัวเป็นส่วนเกินสั่งบ่สมน้องหักเพลินกลัวอายเมิน สถานะหมอลำ
ตีมาลีตีงับ โอ้
<laughs> เอ่
ว่า
อ
เขียนเขียนโดนไป
คือคือได้ถือแมวว่าอาจารย์
สดสดร้อนๆครับเพลงครับเนี่ยอาจารย์ครับ
โอ้อายหวนหวนเลย
อายหวนๆเลย
อุ้ย
ไอ้หวนมันหนึ่งเขาแล้วโอ้
เอาไม่เนาะสดสดร้อนๆเนาะ
โอ้ยหวนโพด
แกงมังหัน
ครับผม
ลองมังหัน
แมนครับ
อะโถเพลงนี่แม่พอ
เพลงเพลงหยังซื้อเพลง
มาโพดมาโพดแท้
รวมดาวเพลงฮิต
โอ
ร่วมดาวเพลงฮิต
ครับผม
้
ก็เอาก็จังว่าผมฟังว่าหันมีอย่างแน่ปุ้ยมีหอดอ่ะ
ยังก่อน
เด็กยังด่างก็มีเทิงไงเทิงเงาก็มีสาวแหล่ก็มี
สาวแหล่บ้านหน้าเมียเช่าอืมครับ
อืม
สวยก็ยีใจ
ผู้กอดยอดรวยสวยขยี้ใจ
ครับผม
โอ้
โอ้มาจังคือพ่อ
เจ้าเจ้าว่ามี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 จากเพลงพอรวมอยู่ในเพลงเดียวเนี่ย
พอ ว่าที่วังอัน สี่ร้อยเพลง
อืม
ส่งไล่ไป
อุ้ยอันนี้เป็นผลงานปลายปากกา
ของ
ของอาจารย์ไม่ขึ้นเหิบ
ไม่เกิดไม่เกิดเหิบ
ครับผม
นะครับโดยเฉพาะ ลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว
แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นครับ
แต่งออกมาเพลงนี้ได้ยินข่าวว่าแต่งมาเพื่อ พี่น้องแฟนคลับ มุมเมามวนโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะครับฟังเพลงเดียวได้ฟังเพลงหลายเพลงนะ
ฟังเทียเดียวได้ฟังเบิดสู่เพลงเลย
ครับให้พี่น้องทายเบิ่งว่า หนึ่งเพลงนี้มีกี่เพลง
เฮ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ในเพลงเนี่ย
แมนครับแมนครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีก่อน
โอ้ย
เอา
สวัสดีครับโอ
สวัสดีครับท่าน้ผู้
ครับ
ที่แล้ว
ชมที่รักและเคารพพ่อซุปเปอร์ยาวเด้อนี่เด้อกับลูกกับเต่า
ครับผมโจศักดิ์ใจดีมากแล้วครับพี่น้อง
ครับไม่เคยครับผม
อาจารย์ไม่เกินเหือบ
ไม่
ครับผมอืมครับ
นกเขาขันมาแล้วทั้งพี่อาจารย์ชัยศิลป์นางหัวทุ่งคำให้
ในรายการ
มุมเมา
อุ้มเมา
มวน
ม่วง
อืม
โอ้ขึ้นหัวมามือนี่มวนอีหลี
ครับผม
ป้าตัวหนึ่งเพลง อยู่ในเพลงเดียว
ครับ
มีจักซื้อเพลง
ครับ
ให้พี่น้อง
เออ
ไทยเขามา
เออเออ
แมนครับ
ห่วยเอาทำไมพี่น้อง คันไทยถือเด้
ท้ายถือมีรางวัลนะครับมีรางวัลเล็กๆแมนครับ
มีรางวัลสมนาคุณไหน บุ
คือวิทยุหนึ่งเครื่อง
ย
ครับ <laughs> ให้พี่น้องไปรีเบิ้งมันบ่ให้รีฟังเบิ้งให้รีฟังประธานกับฟังรีรีฟังเบิ้ง
บุ ย โอ้ผม
หลายๆรอบ
ผมก็ต้องไปนั่งไล่เฮือนด้วยนี่
ว่าอะไรเนาะ
อ่าขึ้นขึ้นขึ้นหัวมายังก็ขึ้นหัวมา
เสารถแห่ครับเสารถแห่
ขึ้นหัว ขึ้นหัวที่แรงมาสาวรถแห่เลย
เสารถแห่ก็เป็นเพลงนะครับ
เป็นเพลงคือกันเอาละพี่น้อง
ครับมา
นะครับเอ้ามีเกมให้เล่นไว้คลิปนี่ไหม
โอ้แปลกแปลก
โทษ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 
เออคือจังไงจังไปแต่งพ่อแนวหมู่นี่
อือ
รถแห่
ใส่ทำนองความนะพ่อ
โอ้
บ่ประสังจื้อซื้อเพลงเขาได้แต่สะดอก
ยมา มาสร้างเป็นทำนองได้แท้อีกคนเดียวนี่
เอาเพิ่นพ่อนี่จื้อซื้อเพลงบ่ได้เลย
ครับ
คันมันสมัยคันมันสมัยพอยาวเนี่ยโปรดเถิดดวงใจแม่นก
ว่า ว่า
มึง
ขมิ้นสิ
ว่า แม่น้ำตาลก้นแก
แก้้ว
วแล้วไป เสียงโศก เสียมสีผู้ละ
ว่าคือเดี๋ยวพอ
ไปหาสมบัติผู้ดีปรารถนาแต่คนคนเดียวผู้เด้อ
เออ โอ้คือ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 
อะไรวะนะ คือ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 
โอ้
โบราณนี่
ลำน้ำพองตัวบัด
นะ
ไหลนองหล่น
ยัง
โอ้ย
โอ้คือเดี๋ยวพออันของของอาจารย์อินดี้เห็นบ่ของ
ครับ
เออ
พอสุนทราภรณ์เลย
ธนาพร
อืม
เออ
ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา
บ่ได้บ่ได้ครับ อืม
โอ้
ก็ก็ไม่ค่อยจะรับบ่
ว้าย
คือผลงานเพลงนี้จุดประสงค์ของอาจารย์ไมเคิลเหิบคืออยากให้พี่น้องร่วมสนุก
โอ้แต่ง
แมนครับ
นะครับท่ายเขามาว่าในหนึ่งเพลงที่มีชื่อเพลงว่ารวมยังก็
อารมณ์อ่าอ่ารวมดาวเพลงฮิต
รวมดาวเพลงฮิตนี่
เพลงฮิต นะครับ
สีมี
มันมีชื่อเพลงดังอยู่ในนี่จักเพลง
ครับ
เนี่ย
จักชื่อ
เออ
ครับผม
อ่าพี่น้องถ้วยเขามา
คันท้ายท้ายเข้ามา
อ่าท่ายเขามา
ครับ
ได้วิทยุราคา
อ่า บอกบอก
บอบอ
มาบอกครับ
เครื่องนึง
สิมีของสมนาคุณ
ครับ
สมนาคุณนี่
ให้นะครับสำหรับผู้ที่ไทย
ครับครับ ครับ
เออท้ายถูก
ถูกนะครับเอ้าท่านอำนวยน้อยใส่เกือบขาดใหญ่น้อยหนาเด้อนะครับอ่าพี่น้องท่านเกาหลีใต้เฮา
แมนครับ
ถ้วยเข้ามา
หรือว่าสิแม่นน้องพุ่มน้องพุ่ม
ครับ
เออถ้วยเข้ามา
น้องพุ่มน้องพุ่มนะครับก็ช่วยเขามาหรือว่าอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม
ครับ
เออ
นะครับช่วยเขามานะครับผมแฟนเก่าแฟนใหม่
ครับผม
หนึ่งหนึ่งบทเพลงนะครับ
มีกี่เพลง
มีกี่เพลง เออเออแล้วก็อย่าลืมเด้อนะครับอ่า
คุณท่าโล
อืม
สาวสวยนะครับคุณท่าโลหรือว่า เพิ่นเพิ่นใส่ตัวที่
อืม
ตัวที่สระอา
เออที่
ครับ
เออตัวอาสระโอ
มันท่าบ่
ผมเลยอ่านว่าท่าโลหรือซีเมนตาโลบุญ
นี่มัน
มันมันตัวที่มันเป็นตัวต่อก็ได้ตัวท่อก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
อืมแมนครับครับ
นี่มันตา
ขันบ่แม่นท่าโลกับตาโลหรอผมว่าต้องแม่นสองชื่อนี่แหละ
ตาโดตาโด
คันซีแม่นค่าโลนี่บ่แม่นแท้
ข้างแท็กซี่ครับ
ตาเรียกตรงที่
คันบ่ท่าโลกับตาโล
ตาเรียกตาโล
อ่านะครับ
อ่ะ
คอมเมนต์เขามาไทยซื้อเพลงเขามาเด้อคุณท่าโลเด้อ
ครับผม
นะครับมาร่วมสนุกร่วมกันนะครับแม่นไทยบ่ถือบ่ได้รางวัลก็ถือว่ามาร่วมสนุกร่วมกัน
ครับ
มาให้กำลังใจอาจารย์ไมเคิลเหิบ
ได้ครับ
ผลงานเพลงนี้หากว่าศิลปินท่านใดครับอยากได้ไปเป็นเจ้าของครับติดต่อมาครับทางช่องซุปเปอร์เน่าเบาโจศักดิ์
ครับผม ครับ
ชาแนลหรือว่าติดต่อไปทางอาจารย์ไมเคิลเหิบก็ได้
บ่ ไม่ขึ้นเหิบ
ได้ครับได้ครับ
อ่าครับผม
เนี่ยแต่งมาใหม่ๆ
ครับ
ครับผม
บ่ท่านผู้ใดออกไปลองจักคน
บายผมมีแล้วไม่ไม่
เพลง ไม่ไม่ครับจะได้ถือโพยจะได้ถือโพยครับจะได้ถือโพยไม่ไม่เนี่ย
ไอ้วันวันนี่ยังวะเนาะ ใช้เบิ้งนะผมจับกันนะ
จะจะได้ถือโพยนะว้าฮอนฮอนนี่หมดนะ
พูดอ่ะโอ้ยจะว่า จะว่าหอนไหมพอจะได้ใบใบหูไหมหอนไหล
ไอ้ห้วยหมดนะว่า
มันหอนแต่งไม่ไม่ดิ
โอ้ย ไม่มือมันตายแล้วครับ
นั่นแหละครับพี่น้อง หรือสิ
อะไร
ติดตามไปทางช่องอาจารย์ไมเคิลเหิบก็ได้ช่องไมเคิลเหิบ
ชาแนลครับครับผม
ชาแนลนะครับผมพี่น้อง
ไม่ไม่
ครับ
พันธมิตรกัน
เรียนนี่จะแต่งไม่ปีเรียนนี่จะเพลงเหรอเท่า
เดี๋ยวนี้สามสามเพลงแล้วครับ
สามเพลงแล้วบุญ
สามสี่เพลงเลยครับ
โอ้
เดือนละสี่เพลงหาเพลงบุญนี่ครับ
โอ้แล้วเนาะมือนึงเอาหาเพียงก็ได้แล้วว่าถ้าอากาศดีๆอารมณ์ดีๆอ่าถ้าฟิวมา
ครับครับ ครับ ถ้าฟิลมาได้ครับ ครับฟิลมาได้
ฟิวมาก
ครับ
อยู่กับอารมณ์ต่อ
ครับ
อยู่กับอารมณ์
คือแต่งเพลงขันมีอารมณ์ก็ดี
อ่าแม่น
ครับ
แต่งเพลงง่ายๆ
ครับ
ขันอารมณ์ไปดำหน้าเนี่ยก็แต่งบ่ได้
<laughs> คือแต่งบ่ได้
เพราะว่าน้องเมียเห็นอารมณ์เนี่ย น้องพ่อดิ
โอ้ยเนาะ กันเราไปดำหน้า
น้อง
เออ
แต่งบ่ได้
พอซื้อร่มอืม
ต้องมีอารมณ์นั่งเบิ่งน้ำ
อ่า
โอ้
พี่น้องทั้งพ่อเนาะ
อืม
อย่าง
อัดซ่อนสุดดอก
เหลี่ยมหยาบหยาบ
มาถอดจักเทียแม่มาเมื่อมาเมื่อใดก็ใส่ตัวนี้แม่
เหลี่ยมยบยบ โอ้เรา
บ่
เสียติดแค้นเพิ่นแม่
หมักครับเราหมักครับ
บ่บ่ตะกี้ยังเสียตะแค้น
เอาเสียสูตรนั่นละอันเก่านั่นละ
พ่อเป็นคนที่ มักแมงครับ
เฮ้
อืม
มักแม่งขับจะได้
แมงครับนั่นชุ่มบินพึ่งพึ่งนั่นโคกเดียงโคกแต่นั่นโคกพันศาสตร์นั่น
อืมครับ อืม
จะได้คือว่ามักแม่งขับ
ต้นดุกอึ้งดุกอึ้ง
มันปีกเหลี่ยม
โอ้มันเหลี่ยม
อืมเหลี่ยมยมยก
มันเหลี่ยม
เออ
ก็บอกกันเลยเราเอาได้ได้สูตรเหลี่ยมนี่
เออ
มาจากพลาสมพงษ์ของสามจูมนี่
โอ
อื้ มอ่าหมอลำ
มา
หมอลำดังข้างอดีต
สมพงษ์
มา
เฮา
อาจารย์สมพงษ์
อนุโมทนา
ครับ
มาอนุโมทนาให้
อืม
โอ
ครับ
้
หลายปีละ
โอ
นี่แหละปีที่ยี่สิบห้า
้ ปาดโอ้โถ
อืม อืม
แต่แกไม่ไม่จนว่ามันนั่น สิพังแล้วเสีย
อืมยังยังงามอยู่ยังงามอยู่
ยังงามอยู่
ตอนนี้อยู่ขอนแก่นเนี่ยมาอยู่กับ
นะครับเป็นสูตรโบราณสูตรเก่าสูตรโบราณทรงโบราณ
อ่าอาจารย์สมพงษ์ของสามจูม
เออของสามจุ่มกันของสี่จุ่มเหมือนว่าแม่น
นั่นของความ
เออเออเออ
แต่ว่าของหลายจุ่มก็มีอยู่เลย
มีอยู่ติพอ
ห้วยของสิบสองจุ่มก็มีพอเห็น
อยู่ไส
ใส่ระบาดที่ไหน
นานาของวง
โอ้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 
โอ้ สั่งคือพ่อเนี่ย
เออ
โอ้ สั่งคือพ่อเนี่ย
โอ
พ้อไปเล่นมันก็จะอยู่จากว่าพี่กินเนาะ
ครับ
ไปกับพวกเอาแท็กซี่เนี่ยก็งุนพวกกันนี่ล่ะ เขาบอกซี่ลองใส่กับบ่ได้
ลองลองใส่ของ
ลองใส่ดนตรีดนตรีนังนังตะลุอ่อนนังลิเกเขาหน้า
เออแล้ว ดนตรีลิเกของวงเพิ่นอ่ะ
อ่าครับครับ
ปุลุงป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 ึงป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 ึงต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 ึงปุงกลังกองกลังกองกองแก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 งตึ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 ง
อ่า ระนาด
ปุงกลังกลังกลังปุงปุงปุงตึงปุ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 งเอ้อเออเ
เออ โอ
เออ
ออ
เออ
เออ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 
อืม อืม
เออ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  กล่าวถึง ทศเออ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 สะเออเออ
เออ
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 กัน
อัน
เออเออ จะ เออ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 ไป เออเออเออลบเออ เออเออกลับมาโว้
เจียกเจียก ไม่ต้องพอแล้วไงเจียกเจียกมา
ก่อนเดียวเนี่ย
ก่อนเดียวนี่
มันสิบ่
แกล้งพอดีห่วย
สอดแยงทั้งพัง
ไปโลเออกัน
อันนี้คือเป็นเป็นเสน่ห์เป็นเสน่ห์ของลิเก
ของของของลิเกขันบ่วางเสียเขาจะว่าฟังเด้อ
บ่แล้ว
อืม
คนทางพุ่นเขาจะมักคนละแนวเด้อ
อ
ครับ
ืม
คือเขามักหมอลำก่อนมักหมอลำซิ่งนี่แหละ
อืม
ครับ
ทางพุ่นเขามักลิเก
อ่า
ครับ
ที่ไปลำซิ่งเขาบ่ฟังดอก
บ่แล้ว
อืม คนโอ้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 มาเด้อโอ้
อืม
อ่า
ยตั้งเอ็ดเอวเอวเห็นอักเงี้ยเนี่ย
อ่า
เอวเขาจะรักษาเอวอย่างนี้ลิเก
อืม
แอนแอนเอวไว้
อกแอน
อกแอน
อืม
นาตรง
อืม
อืม
มือนี่แอน
อืม
ส่วน
อืมแอน
อ่า
นี่ก่อนดึงอ่ะดึงดึงไงนี่ก่อนดึงกันเนี่ยดึงกางเกงได้ไหม
เออเออ
สนับสนับ
นะต้องสนับเนี่ยสนับสนับมา
สนับเอา นั่น
อืม
คือกัน
อืม
นี่เคยมามีของแล้วนะของวงระนาดเอกระนาดโท
อ่า อื
ครับ
ระนาดตรีเขามีหมด
ม
อืม
โอ
นี่มี
้
เอ่อชิงฉาบกองฉาบกองใหญ่กองตึงมีหมด
ครับ
พุทธพลปีชาวาเอ่อปีการเฟี้ยงก็มีหมดนี่มัน
ทางเรียนถือกันเป็นเพียงเดียวเลยเนาะโอ้เก่งให้เนาะ
โอ้ย บอกว่าผู้ปอพี่นี่
อ่า
เจ้าผู้ปุ้งนี่แม่
อ่า ปีชวา
อืมครับปีปี
ปีนกเขา
แบบปีมวยแบบ
มา
อ่า
แบบแบบปีบ่ปีปีเป่าสั่งปีใช่ป่ะ
บอกใส่ เอ๊ะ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 
อัดอัดอัด
เอ๊ะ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 
อืม
ถือกับเสียงลิเกปั๊บเลยโอ้ย
เออ
เออครับครับสุดยอดสุดยอด
ยอมไม่สร้าง
ครับ
อันนี้
สุดยอดนับถือ
จะมาสุดยอดไหม
อืม
ไป
ตาลเท่าไง
ว้า
ต้นตาลเฒ่าคือมันบ่ปงยอดแล้วมันสุดแล้ว
เออ
โอ้ยอมรับยอมรับคารวะ
ตาลเท่าเลยสุดยอด
คารวะฝีมือฝีมืออาจารย์เพิ่นเนาะ
ตา อืมครับแมนแมนครับแมน
อืม
พรสวรรค์ฝีมือการฝึกฝน
นั่นแหละพรสวรรค์การฝึก
อืม
สุดยอดอีหลี
ฝนของเรา
แมนครับแมน
ควรเอาเยี่ยงอย่าง
รอเดียวอย่างอย่าง
ครับ
นั่นตัวนี่เนี่ยคือยังกระสังคนนอกต้องรักษากันเอาไว้ ผู้ละคนก็ไป บ่บ่มีคนสุขก็ย้อนย้อนนี่ย้อนใจบ่เบิกบ่บานสำคัญนี่
อืมครับ
คนอยู่กับใจนี่
โอ้
คันใจเบิกบานมีความสุขเด้
แมนครับครับแมน
แม่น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 ครับ
ไม่ขึ้น
ครับผม
อืมคือกันเนี่ย
แมน
ครับ
โย
อันใจเบิกบานนี่คือมีความสุขโลด
เออใจเบิกบานมีความสุขโอ้ยมาดำนึงเพียงโอ้ย
มาอันดับหนึ่งเลย อ่า
เพิ่นนี่ก็ ใจบ่บากบ่เบินบ่บ่บ่เบินบ่บากบ่บากบ่เบิน
อืม
บ่เบิกว่าบาน
บ่เบิกบ่บาน
ใจบ่เบิกบ่บานอืม
อ่าบ่เบิกว่าบาน อืม
ว่ายากตอนนี้เนาะ
อืม
<laughs>
เลยว่า เนี่ยไปหาหมอ
ไปหาหมอ
หาหมอ
โอ้บ่สบายในคิง
สมัย
อ่า
อืม
โอ้ยคุณหมอเอ้ยผมจะเป็นดอกใจบ่เบิกบ่บานบ่สนใจบ่ซื่นบ่สวง
อืมมาสั่งว่าแต่บาน
อืม
เออคุณนี่ไม่ได้นะเนี่ยคุณเนี่ย
อืม
อืม
เออต้องออกกำลังกายเยอะๆนะเนี่ย
โอ
อื้ ม
หมอเพิ่นอ่าแนะนำ
อืม
รถส่วนตัวเนี่ยไม่ต้องขี่
อืม
อืม
ให้ขึ้นรถโดยสารนะ
โอ้เป็นห่วง
แล้วก็
อ่า
เดินได้ยิ่งดี
เอ
อืม
อ
อาหารทะเลทุกชนิดงดหมดเลย
เป็นการออกกำลังกายโอ้แสดงว่าพิษสำแดง
อ้าว แมนครับพิษกระบุญ
พิษกระบุญพิษกระบุญ
ผลไม้เนี่ยเช่นทุเรียนอย่างเงี้ยแอปเปิ้ลอย่างเงี้ย
อืม อืม
โอ้
อืม
ไม่ต้อง
อืม
กินไม่ได้นะ
มัน
เออ
แล้วก็พวกปลา
มันมันมัน
แมนมันผิด
ที่ เนี่ยก็กินไม่ได้สักอย่างเลย
โอ
อืม
้
เอาคุณหมอครับคือห้ามหลายแนวเถอะผมสิได้กินยังครับ
อืม
ผมไม่รู้ก็ยังน้อคุณหมอ
อืม
อืมมันยังน้อเนี่ย
ก็
คือจิตใจตื่นตึมๆเนาะ
อืมแมน
เพราะว่า ผมมาเป็นโรคอย่างมาเถอะใครคาร่ำหลายแนวแท
เอ้ อคือหามหลายแนวแท้
คุณเนี่ยเป็นโรครายได้น้อย
โอ้ บ่มีเงินซื้อ หามแต่แพงๆหมดบ่มีเงินซื้อรายได้น้อยอ่ะ
โอ้ โอ้หามหามอาหารทะเลทุกชนิด
มันแพงดิมันแพง
รถรถนี่คือรถโดยสารผมไหม เดินได้ยิ่งดีผมไหม
ไม่ได้เสียค่ารถ
ทุเรียนเนี่ยห้ามกินผมเลย
มันแพงมันแพง
ห้ามเด็ดขาดเลยทุเรียน
เออ
โอ้
โอ้ ผม
โลกรายได้น้อย
โอ
มาสั่งมาเนี่ย
้ จังสันผมขอลาครับ ลากลับบ้านแล้วหมอไป
ยัง
ตามตามหมอสั่งเลยนะ
เยอะ
ถ้าอยู่อยู่ดีมีสุขอ่ะ ต้องทำตามหมอสั่ง
<laughs> ยังย้ำอีก
ย้ำอีก
เขายางไปแล้วยังบอกเขาอีก
บอกเขาอีก ได้หน่อย
โอ้
โอ
ความห่วง้ใยของหมอ
เออ
ห่วงหมอเป็นห่วงแง่งเพราะว่าไอ้นี่ไปส่งมันไม่อย่างนี้
เออ เออ
เออ
ส่งเสาส่งโศกนะ
เออ
มันบ่ซื่นบ่บานหลาย
อืม
หมอหมอคงจักแล้ว
เออ
ว่าเป็นคนมันมีหยังอ่ะ
เออ
เหงาช่องมอกไป
หมอส่งหมอ
โอ้ยหมอก็ได้
คือคือโรคกินเหล้าไหมแหละ กินเหล้าไหมถ้าหมอเลี้ยงผมก็จะกิน กินเหล้าไหมมันหมอถาม
เออเออ
ถ้าหมอเลี้ยงผมก็จะกินเหมือนกัน โอ้ยคือกันเนี่ย
บอกบอกแม่นบอกคนบัดนี้คนเขาคือไปหาหมอพอ
เออ
โอ้ยมันจักแล้ว
มันคือไปหาหมอ
ที่หาหมอแต่หมอไปเห็น
ฮะ
หมอเสีย
ฮะ
หมอบ่เห็น
หมอมาหาเฮา
หมูไหมตัวนี้
ได้อยู่ดิเนี่ย
ได้อยู่ดินี่ก็ได้อยู่ดิ
ได้อยู่ดิ
หมอมาหาเฮาก็ไปหาหมอตัว
เพราะสาเหตุที่เราต้องไปหาหมอเพราะว่า
นะ เออ หมอมาหาเฮา
หมอบ่มาหาเรา
เออ แม่นบ้าน
นี่ แม่นแม่นแม่น นี่ล่ะคนเฮา
เออ
การเป็นเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่
เออ ครับ
แต่ว่าเอ็นอุ่นนี่ก็มีแห้งแต่นี่
ฮะ
แต่ว่าเจ็บเป็นอยู่แต่ว่าเอ็นอุ่นยังไม่ใส่
เป็นหยัง
เอ็นอุ่นมันมีแห้ง
โอ้
อืม
โอ้
เอ็นอุ่น
คันเอ็นอุ่นนี่มีแห้งหล่นบ่
มีแห้ง
เจ็บเป็ดเอ็นอุ่นเออ
เออ
แต่ว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นต้องไปหาหมอเจ้าว่า
เออ
เอ็นอุ่นไม่ต้องไปหาหมอดอก
เออ
เพราะว่ามันอยู่ดีไม่แห้ง
อืม
คันเอ็นเย็นยังไปติ
อันนี้เย็นยังไป
สิได้เปลี่ยนบาไหมตัวกันพี่น้องเย็บเป็นเอ็นเย็นเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง โอ้ย
ยากเด้ยากเด้ปัญหานี่ ตีปัญหาบอกกันแล้วไป
โอ้
เออ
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 ยอย่าง
เออ
นี่แหละ
นะครับผมพี่น้องฝากด้วยพี่น้องเด้อนะ
หมอ
เออ
หมอฝากหมอลำเนี่ย
ครับช่องทางการติดตาม
อืม ครับ
นะครับช่องซุปเปอร์เน่าบ่าวโจศักดิ์ ชาแนล ครับ
เออเออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเขามาครับแฟนใหม่แฟนเก่า
อืม
ครับ
นะครับแฟนใหม่บ้านกดติดตามก็กดติดตามไว้ครับสิมีคลิปดีๆนะครับที่
ครับผม
มีสาระแจมไปแน่
อืม
ครับ
สาระเฮาก็สิมีเล็กน้อยถึงปานกลางถึงมากที่สุด
อืม อืม
สัพเพ
ให้
ครับ
เหระ
พี่น้องได้รับฟัง
ครับ
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็มีการผ่อนคลาย
ครับ
อืม
ไอ้เครียดแล้วก็มีผลงานเพลง
ครับ
เออ
นะครับเป็นการประพันธ์จากอาจารย์ไมเคิลเหิบแน่
ครับ
อาจารย์ซุปเปอร์เน่าแน่นะครับ
อืม
ครับผม
นายโจซักแน่นะครับสารพัดสับเปลี่ยนกันไป
ครับ
นั่น
แม่นครับ
นะครับ
ต่อ
ครับ
ผมพ่อได้ไข้เครียดไข้เหงาเนาะพี่น้องเนาะ
ไปไปไป
ครับ
ดีใจดีใจแฟนเพลงเป็นคอมเมนต์เขามาพอ
นั่นแหละว่า
แม่นครับ
เพิ่นเขามา
ว่า
อ่าอ่าล่าสุดนี่เขามาว่าอุ้ยทำคลิปสนุกหลาย
อืมครับครับ
อ่ามีสาระให้ฟังพร้อม
ครับ
อืม
อ่ากินข้าวแลงทุกมื้อก็ต้องเปิดเบิ้งไปนำทุกมื้อเพิ่นว่า
เออ
อืมแม่น
โอ้ย ผลิตคลิปเฮ็ดคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเด้อเพิ่นคอม
อืม
เออ
เมนต์เขามา
ครับ
ความแบบ
โอ้ยขอบบุญขอบคุณ
ครับครับ
เออ
หลายๆ
ครับ
มัน
ครับผม
ครับครับ
มันเพิ่นบ่เบิ่งหลายเบิ่งน้อยๆเขาก็ดีใจ
ว้ายดีใจตัว
ครับแมน
เพราะว่าทิ้งได้ดีนั่น
นะครับ ครับ
เขาได้หน่อยเขาก็ดีเลย
ครับ
แม่นนะครับ
คือทองคำเนี่ยเขาจะว่าเขียนข้างละแปดสิบห้าเซนเด้
เฮ้ยกับแม่น แขนปานนั้นมันสิย่างได้เนาะ
แค่นี้เขียนหน่อยเขาจะหูจักว่าทองคำแล้ว
แม่นครับอืม
คือกัน
ครับ
มาฟังหน่อยเขาก็โอ้คนที่ฟังเขาเป็นคนดีนี่ว่า
ครับ
แม่นแม่นครับ
ครับ
ฟังเขามีสาระเด้
ครับ
ครับผม
อืมสระอะสระอาสระอิสระอีนี่มีเบิดเด้ โอเอ
โอ้ยโอ้ยเนาะ
สลีสลี
สาระข้อคิดคุณยองเข้ามาอยู่ นะครับผมจะได้ก็ฝากไว้ครับผลงานการแสดงของทีมงานหมอลำ
ครับ
นั่น
ซุปเปอร์เน่าซีเสืออีสาน
นั่นแล้ว
เออมีการมีงานออกพรรษานี่ก็มาตัวนะครับ
ครับผม
อืม
โทรศัพท์ขอมาหาอีพอซุปเปอร์เน่า
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
เจ็ดแปดห้าศูนย์สามเก้าสี่เด้อ
ครับ
ครับ
อย่างในหมอลำหมอลำไผ่ฉาก
ครับ
มีไผ่ฉากแลนขึ้นแลนลงพญามากก็สากพญา
ครับ
เขาดงเขาป้าก็สากพฤษีก็มีก็ต้อมฤาษี
ครับ
แมน
สากวัดสากว่าก็มีสาบเชนบทแลนออกมา
ตามภาพ
อืม
ว่าตามภาพตามเรื่องตามเล่า
เลย ตามตามเรื่องตามเล่า
แต่ว่าไม่เรียนเรื่องตลอดเด้
ครับ
อืม
วางเตยกับเตยเง่ากันแล้วเว้ย
ไม่สลับเตย
ครับคือกัน
เออ
มีทุกอย่าง
หรือว่าเจ้าภาพอยากเน้นว่าเตยอย่างเดียวกับจัดให้
เออ อาจารย์เนี่ยเรื่องว่าตลกโปห้าก็มีซับกันไปเรื่อยนี่
นี่ครบ
ครับ
อืมอืม
นะครับทุกอารมณ์นะครับรถแห่
นั่นน่ะ รถแห่ก็มีรถแห่ก็มีที่แรกก็ติดต่อมา
ก็มี นะครับผมพี่น้อง อ่า
ครับ
ราคาเป็นกันเอง
ครับผมพี่น้อง
ครับ
อืมอืม
หรืออยากได้เพลงไปเป็นบันทึกเสียงเป็นเพลงของเจ้าของ
ก็มา
ก็มาหาอีพอสุปัญญาอาจารย์ไม่กันเหิบนะครับได้เลย
อืมมา เป็นเพลงเป็นล่ำ
นะครับ
ครับได้ทุกอย่างครับอินดี้ลูกทุ่งสตริง
นี่ ได้ทุกอย่าง หรือสิให้พอดมา
เออ
ครับ
ผมอยากได้แบบนี้เรื่องราวแบบนี้ให้โจทย์ให้พอดมาก็ได้ครับผม
สั่งมาครับครับ
ได้เบิดจัดให้
แต่ว่า
ครับ
ลูกเต้าเนี่ยคันนี้ฝึกในด้านศิลปิน
ครับ
ครับ
ต้องให้ตาน้อย
แมน
ครับ
ผู้ลางคนตาน้อยปัดอยากเล่นตัวแน่เด้
อืม
ตัวเป็นสาวเป็นเบ้านี่
ครับ
ว่าตัวรอว่าตัวสวยเดี๋ยวบ่อยากบ่อยากเห็นแนวมูนี่เด้
อืม
เออ
อืมครับ
หันมาตั้งลีนยังแข็งคนหลายอ่ะ
ครับ
อ่า
มันยังบ่ลีนแข็ง
ลิ้นแข็ง
เซ่เซ่เป็น
ชื่อชาวช่างชาวช่างชาวช่างโซโซ
โอ้
ชื่อเธอเธอไหมเธอชื่อ
อ่าเขาจะออกออกออกทันสมัยออก
แอคเซน
ครับ
สตริงสตริงเอิ้นว่า
แอคเซนเพราะว่า
ชื่อ
สตริง
วัยรุ่นเนี่ยเขาสิออกไปสั่น
วัยรุ่นวัยรุ่น
จีว่าเขาก็บ่ได้
บอนะครับมันเป็น
อืม
แต่พอแต่เป็นเบาพอพอเป็นเบาขึ้นพอเป็นเบาก็ร้องแบบนี้ละ
มันเป็นซับเป็นซับของวัยรุ่น อ่า
ครับ
ร้องคือเขานี่ละ
มันเป็นซับของวัยรุ่น
อืม
เขามาเป็นจากล่ำเห็นได้พอบัด
เออถามว่ามันอยากล่ำ
อ่า อ่า
ยังไม่เห็นล่ำตอน
อ่า
อายุสิบแปดปีพี่
ครับ
พี่สิบแปดปีได้พอออกล่ำ
ล่ำปะเนี่ย
ล่
ครับผม
ต้องไปเป็นยังปะเนี่ย
ำต่อไปก็เป็นหมอตัว
ต้องไปล่ำเท้าไปแล้วข้านนั่นตัว
ลำคัน
<laughs> ล่ำข้าน
เอาแล้วก็คุณผู้ชมที่รักและเคารพขอท่านมีความสุขความเจริญเด้อการเว่าการจามีการวิตกบกพร่องนักวิทย์ดันทัดนักปราชญ์ยอมหลงเด้อเออที่นี้มันบ่ดีก็
ควร
หายไปซะเด้อ <laughs> ที่นี้ดีเก็บเอาไปใส่ไปซอยท่านผู้ชมที่รักนักปราชญ์ก็ดีเนาะครูบาอาจารย์ผู้มีประสิทธิ์ประสาทให้แก่ลูกศิษย์ลูกหามากมายกายกองกระไดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเช่นกันนะครับเด้อทุกท่านแหละครับพ่อข้าว่านิดสุขอันสุขคนแม่ค้าแม่ขายเกษตรกรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้ให้หน้า ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญห่วงเฮืองเหลืองเหลื่อมในหน้าที่การงานเด้อวันคืนบ่รอตาปีเดือนบ่รออยู่อายุเฮาก็บ่ยืนหอดลอยถอยลงมาเรียกว่าแกมัดจุแลลำหนาจาต้านอยู่สุยามที่พากันตั้งนาไปสู่สายสวรรค์ในเด้อไปบำเพ็ญท่านศีลคูสุวรรณแรงเศร้าเพิ่นว่าตื่นมื้อเช้าให้ตักบาตรจังหันตอนกลางวันแต่งเพ่นค่อยคำบุญสินำสนองอยู่กุศลสู้อยู่สงอานิสงส์ทรงอยู่สู้ขึ้นสู่สวรรค์เด้อมื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
อืม
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ใจดี
ครับไม่ขเนิบครับผม
อาจารย์ชัยศิลป์นะหุทงคำให้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
คร
ครับ
ับ
ับ